พบกันอีกเช่นเคย Timber Z Studio รีวิววันนี้ผมจะมาพบกับเจ้าตัว Kraken SQ แปด นะครับ มาดูว่าภายใน ให้อะไรมาบ้างนะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เจ้า Kraken SQ แปด นะครับ SQ แปด ตอนนี้มีตั้งแต่ เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว และก็ สิบสามจุดสาม นิ้ว นี่เจ้า SQ แปด หน้าตาประมาณนี้นะครับ โยนกล่องออกไป นี่ SQ แปด ดูความสวยงามด้านหลัง ด้านหลังมีตัวรับ มีตัวพัดลมมาให้เรียบร้อยแล้ว พัดลมตัวนี้จะช่วยการใช้งานลดระยะการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น คือสามารถใช้งานได้มากขึ้น ลดระยะการพังของสินค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูว่ามันได้อะไรบ้างข้างใน
โอเค มาดูกันกับเจ้าตัว SQ แปด ภายในมีอะไรบ้างนะครับ ภายในของ SQ แปด สามารถปรับเดสก์ท็อปได้เป็นสีต่างๆ ลูกเล่นเพื่อความสวยงามนะครับ โมเดลรถตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ดูสวยมากสีสัน สีนี่สดเลยดูสีสดนะครับ จออย่างนี้จอ ทู เค นะครับ ตรงนี้สามารถดูแบตเตอรี่ได้นะครับ หากขับไปแล้วนี่มีแบตเตอรี่เหลือน้อยก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ซะก่อนนะครับ ก่อนที่รถมันจะดับ ตรงนี้แสดงไฟขณะขับขี่ ตรงนี้แสดงความเร็วขณะขับขี่นะครับ ส่วนตรงนี้เวลาขับขี่เนี่ยรถมันจะวิ่งได้ด้วยนะครับ เป็นลูกเล่นความสวยงามของเจ้าตัว SQ แปด นะครับ มาดูภายในของ SQ แปด มีอะไรบ้าง SQ แปด ภายในมี Disney เป็นโปรแกรมดูหนัง โปรแกรมเสียงสามารถปรับเสียงได้ตรงนี้สามารถปรับได้สุดเลยนะครับ ลูกเล่นในการปรับเสียงนะครับ ต่อมาเป็น Facebook เป็น Google เป็นแอปพลิเคชันดูหนังของ ไอ คิว นะครับ ส่วนนี่คือทีวี ทีวีออนไลน์สามารถเข้ามาดูได้นะครับ อ่ะโอเค เอาเราเข้ามาดูทีวีได้เลยนี่ทีวี เข้ามาปุ๊บ ทีวีเราสามารถเลือกทีวีดูตามเว็บไซต์ช่องต่างๆได้ นะครับ ภาพก็สีสันสดใสประมาณนี้เลย สามารถเลือกได้เลยจะดูช่องไหนนะครับ โอเค ต่อมา ผมออกจากแอปทีวีก่อน โอเค ต่อมาเป็นแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับ map นะครับ ตรงนี้สามารถเปิด map ได้เลยนะครับ ดู map นี่โหรวดเร็วมาก ดูเปิดปุ๊บมาเลย จะยืดจะจะแบบซูมไปกัมพูชาก็ได้นะครับ นี่ถ้ามีปัญหาอยู่ก็นี่ดูซูมกัมพูชาได้เลย ดูครับ เราสามารถปัดได้ทั้งโลกโอ้โหดู เร็วไหมเร็ว คุณดู คุณดู นี่ออกนี่ออกไหนออกแอฟริกา ออกสมุทรมหาใต้เลยนี่ดูใต้สุดเลย เร็วมากนะครับแอปพลิเคชันโอเค มันลื่นไหลตามมือจริง ๆ นี่ผมไม่ได้กรอเลย ต่อมาเป็น Netflix นะครับ เป็น อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี แรงไหมโอ้เร็วไหมดูปุ๊บมาแล้วโหลดตึ๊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 ดไอ้นี่อินเทอร์เน็ตอ่านมาเลย คุณดูไม่มีการกรอเร็วมาก อาร์ โอ วี เกม อาร์ โอ วี เข้าเล่นได้นะครับ คุณสามารถไปดูได้เลย ผมเคยเล่น อาร์ โอ วี โชว์กับเจ้าตัว เอส คิว หลาย ๆ ตัวแล้วเร็วมากแรงมากเล่นได้ไม่มีกระตุกเลยสำหรับเกมนะครับ แต่แนะนำว่าอย่าไปเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เล่นเกมนะครับ โอเค ต่อมามาดูกันเมื่อกี้เข้าไปดูเกมแล้วมี Shopee ให้ด้วย Spotify มี TikTok ให้นะครับ แล้วก็มี วี ที วี ให้ใครชอบดูหนังจีนหนังอะไรดูในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี YouTube พระเอกของเราที่สามารถใช้กันทุกคนโอ้เร็วมากคุณดู เร็วมากนะครับ ดูอ่ะโอเค ดูสีสันสดใสกดปุ๊บมาเลย กดปุ๊บมาเลยภาพสวยมากหน้าจอ ทู เค อ่ะกดปดปุ๊บมาเลยเห็นไหมมาเลย คุณดู มาตามนิ้วเลย ไม่ได้โม้เลยมาตามนิ้วเลยกดออกอย่างรวดเร็วเข้ามาดูสเปค สเปคของเครื่องเป็นยังไง สเปคของเครื่องแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันเจ้า ซี พี ยู Z นะครับ เพื่อความแม่นยำ เพื่อกันถูกหลอกตรงๆเลยเพื่อกันถูกหลอกโหลดเข้าเจ้า ซี พี ยู Z มามันตรงแน่ๆ ถ้าเข้าไปดู ผ่านอุปกรณ์ของตัวเครื่องเนี่ยมันมีสิทธิ์ปลอมแปลงกันได้นะครับ ผมไม่ได้พาดพิงอะไรนะนี่ครับ คุณมาดูปุ๊บเจ้า เอส คิว แปด ให้ ซี พี ยู เป็น Cortex มา สอง ตัวความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แปด core นะครับ ตรงนี้ดูความเร็วของแรมนี่ดู ซี พี ยู วิ่งเต็มทุกตัวพันกว่ากว่า สองพัน กว่ากว่าทุกตัวทั้งหมด แปด ตัวนะครับ อ่ะต่อมามาดูแรมโอ้โหมันติดเปิดไอ้ไรวะ มันเปิดโฆษณานะพี่โอเคอ่ะต่อมาดูจอจอ ทู เค แบบไหนถึงเรียกจอ ทู เค จอ ทู เค คือ สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล หรือ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล แบบนี้เรียกว่าจอ ทู เค ต่ำกว่านี้ไม่ใช่ โอเค เข้าใจตรงกัน ต่อมาแรมให้มา แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรม แปด กิก ถูกต้อง แปดพัน นะครับ ต่อมา ROM อยู่ที่สามารถใช้งานได้ หนึ่งร้อยเก้า ถามว่าที่เหลือหายไปไหน หายไปเพราะซอฟต์แวร์ของเครื่องตัวนี้นะครับ เขาลงอะไรมาให้มันก็กินเข้าไปนะครับ โอเค ทุกอย่างสเปคตรงตามรีวิว ไม่มี ขี้โม้ไม่มีขี้แมวขี้อะไรทั้งสิ้นนะครับ control พวงมาลัยก็มีบลูทูธปรับอะไรปุ่มช่วยสัมผัส ไอ้นี้ก็มีแสดงปุ่มช่วยสัมผัสคืออะไรปุ่มช่วยสัมผัสนั่นคือคล้ายๆกับพวกเขาเรียกอะไรเขาเรียกพวกอ่าปฏิบัติการระบบปฏิบัติการ Apple เนี่ย ระบบการ Apple คือมีไอ้ปุ่มอย่างนี้คุณสามารถใช้ได้นะครับ โอเคต่อไวต่อ Wi-Fi ได้ใส่ซิมการ์ดได้รองรับกล้องสามร้อยหกสิบองศา โอเครองรับหมดเลยตัวนี้ทำได้หมดทุกอย่างแอปพลิเคชัน Android Auto Apple CarPlay กล้องสามร้อยหกสิบองศาทำได้หมดทำได้ทุกอย่างเลย โอเค จบวันนี้การรีวิวเจ้าตัว เอส คิว แปด วันนี้พร้อมแล้วที่ Timber Z Studio ครับ